สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Comment ครับ วันนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของเขมรครับ เขมรหน้าหงายเมื่อรู้ความจริงหลังเคลมคนเชิดคนของไทย ก็มีเพจข่าวของเขมรนะครับ ชื่อเพจว่าข่าวจริง โดยเพจนี้มีผู้ติดตามประมาณ หกแสน คนครับ เขาก็เอาคลิปการแสดงคนเชิดคนของคณะโจหลุยของไทยนะครับ มาแปะไว้แล้วเขาก็เขียนข้อความบรรยายไว้ว่า นี่คือการแสดงดั้งเดิมของเขมรที่เคยมีมาก่อนปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ส่วนปัจจุบันชาวเขมรไม่เคยเห็นการแสดงประเภทนี้ เพราะการเชิดหุ่นคนแบบนี้มีผลกระทบต่อบางคน หลังจากนั้นก็มีชาวเขมรมาแสดงความคิดเห็นกันเพียบครับ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คอมเมนต์เลยนะครับ ทุกคนก็ตื่นเต้นดีใจแบบโอ้ยไม่เคยเห็นแบบดีมากเยี่ยมมากอะไรประมาณนี้ครับ โดยหารู้ไหมว่านี่คือการแสดงของไทย วิดีโอนี้ก็มาจากไทย โดยเพจเพจนี้เขาก็แค่เอาคลิปวิดีโอมาแล้วก็แปะภาษาเขมรใส่เข้าไป แล้วก็ดีนะเขาไม่ใส่ธงชาติ <laughs> เขาก็แปะภาษาเขมรเข้าไปแล้วก็มาโพสต์แค่นั้นเองตามสไตล์เคลมโบเดีย สำหรับการแสดงคนเชิดคนของคณะโจหลุยก็เป็นการแสดงที่สร้างขึ้นมาในยุคปัจจุบันนี้เองครับ สร้างมาไม่นานเอง โดยเป็นการต่อยอดจากการเชิดหุ่นกระบอกดั้งเดิม แล้วก็เปลี่ยนจากหุ่นกระบอกเป็นคนครับ เพื่อสร้างความแปลกใหม่และน่าสนใจให้กับผู้ชม โดยวิดีโอนี้ก็มีโพสต์ใน YouTube กันเยอะแยะครับ มีทั้งแสดงในไทย แสดงออกรายการทีวีในไทย แสดงต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะแยะ ผมก็เคยเข้าไปดูแบบทั้งแสดงในไทยทั้งต่างประเทศมีเยอะครับ ลองหาดูครับ พิมพ์เข้าไปใน YouTube ว่าคนเชิดคนรับรองมีขึ้นมาเพียบเลยครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ชาวกัมพูชากันครับ หลังจากที่เขาได้เห็นโพสต์นี้แล้วเขาจะรู้สึกยังไง มีคอมเมนต์ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คอมเมนต์ครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ครบ หนึ่งพันสามร้อย คอมเมนต์เลย อ่านคอมเมนต์ข้ามปีเลยแล้วกัน ปูเสื่อรอนั่งฟังแล้วกันครับ หนึ่งพันสามร้อย คอมเมนต์ มาครับ เริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งเป็นของชาวกัมพูชาครับ เขาก็บอกว่า ว้าว สุดยอดครับ ขอบคุณมากๆ เพิ่งเคยเห็น ความคิดเห็นถัดไปก็กัมพูชาเหมือนกันครับ เขาก็บอกว่า ครั้งแรกเลยที่เห็นและตื่นเต้นดีใจ การแสดงแบบนี้มีด้วยเหรอ ความคิดเห็นต่อไปก็กัมพูชาอีกครับ เขาก็บอกว่าเป็นการเต้นรำที่ยอดเยี่ยม ความคิดเห็นต่อไปเขาก็บอกว่า ครั้งแรกที่ฉันเห็นการแสดงแบบนี้ ความคิดเห็นถัดไปก็ของกัมพูชาครับ เขาก็บอกว่าการเต้นรำนี้แสดงให้เห็นถึงความหมายของผู้นำบางคนที่ถูกคลุมด้วยผ้าสีดำแล้วก็มีการถูกหมุนหรือการออกคำสั่ง ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการกำจัดการเต้นรำนี้ออกไป เขมรเราจึงไม่ได้เห็นการแสดงนี้มานาน <laughs> คล้ายๆกับหุ่นที่โดนเชิดเป็นผู้นำเป็นอะไรประมาณเนี้ย แล้วคนเชิดอยู่ข้างหลังมันก็เหมือนแบบนักการเมืองโดนเชิดหรือผู้นำประเทศโดนเชิด นั่นแหละ เลยไม่มีการแสดงแบบนี้ในเขมร เออ ช่างคิดได้เนาะ ความคิดเห็นถัดไปครับ กัมพูชาเขาบอกว่า ขอชื่นชมการเต้นที่ยอดเยี่ยม บางคนก็บอกว่า โอ้ยน่าดูนะ บางคนก็บอกว่าการเต้นนี้มีความหมายท่าทางแสดงความหมายอย่างลึกซึ้งโอ้ยท่าทางอย่างลึกซึ้งด้วยนะแสดงความหมายอย่างลึกซึ้งด้วยโอ้ขนาดนั้นเลย บางคนก็บอกว่าฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนสวยและมีชีวิตชีวาเต้นสวยมาก Amazing Dancing โอ้โห Amazing Dancing ด้วย อ่านไปก็ขำไปสงสัยเขาจะคิดว่าเป็นการแสดงของกัมพูชาจริงๆนะเนี่ย <laughs> แล้วมีคอมเมนต์ถัดไปกัมพูชาเขาก็บอกว่าว้าวนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นการเต้นนี้งดงามมากในเทคนิคการเต้นรำของชาวเขมร <laughs> นี่เทคนิคเต้นรำชาวเขมรด้วยนะ แล้วก็มีคนมาแสดงคอมเมนต์ ประมาณสามร้อยคอมเมนต์ครับบอกว่า ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ดูการแสดงแบบนี้สามร้อยคอมเมนต์ ที่ได้ดูการแสดงแบบนี้ครั้งแรกในชีวิต อีกประมาณสองร้อยคอมเมนต์ก็บอกว่าวู้ว้าว และอีกประมาณสองร้อยคอมเมนต์ก็เป็นรูปหัวใจครับ แล้วก็มีอีกหลายร้อยคอมเมนต์เป็นรูปธงชาติเขมร <laughs> คนเขมรที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ตื่นเต้นกันยกใหญ่ครับแปะธงชาติมั่งกดหัวใจกันรัวๆมั่งดีใจกันยกใหญ่ แบบโอ้โหแต่ละคนแบบตื่นเต้นดีใจมากเลยอ่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มีคนเขมรคนหนึ่งมาคอมเมนต์หลังจากเขมรคนนี้คอมเมนต์ปุ๊บทุกอย่างก็นั่นแหละครับ แต่แล้วทุกอย่างก็ฝันสลายหายไปในพริบตาเมื่อมีคนไทยมาคอมเมนต์ตอบพร้อมกับแนบคลิปคนเชิดหุ่นของโจหลุยให้ดู มาฟังดูครับว่าคนเขมรคนนี้ก็จะพูดว่าไงคนสุดท้ายของเขมรเขาก็บอกว่า ว้าวเท่จังฉันไม่เคยเห็นการเต้นนี้มาก่อนมันเป็นอะไรที่พิเศษมาก เขมรคนนี้ก็เป็นผู้หญิงนะครับหลังจากนั้นคนไทยก็มาคนไทยเขาก็แนบคลิปการแสดงของโจหลุยนะครับพร้อมคอมเมนต์ว่า คุณจะเคยเห็นได้ไงครับนี่เป็นการแสดงของไทยมาดูที่ไทยมา หลังจากที่คนเขมรเจ้าของคอมเมนต์ได้ดูคลิปก็คงเขินนะครับเขาก็เลยบอกว่าคุณกำลังพยายามจะพูดอะไรฉันแค่ตอบไปว่าฉันไม่เคยเห็นมาก่อนฉันไม่ได้แสดงความคิดเห็นเชิงลบใดๆ <laughs> แก้เขินแก้เขิน แล้วก็มีคนไทยมาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับตอบว่า สิ่งที่เขาพยายามจะพูดคือการแสดงนี้มีต้นกำเนิดจากประเทศไทยและคนกัมพูชาช่างหน้าไม่อายที่บอกว่าเป็นของกัมพูชา และหลังจากนั้นทุกๆคอมเมนต์ของเขมรก็จะมีคนไทยมาตอบแล้วคนไทยที่มาตอบก็จะเอาคลิปการแสดงของโจหลุย คนเชิดคนเข้ามาแนบแล้วก็อธิบายบอกว่าเป็นของไทยเป็นของไทยเป็นของไทยและเป็นของไทยตลอดนะครับ อย่างคนไทยคนนี้เขาก็มาคอมเมนต์นะครับเขาก็บอกว่า พวกคุณจะได้เห็นรายการนี้ในประเทศไทยคุณจะไม่มีวันเห็นรายการแบบนี้ในกัมพูชาเพราะมันไม่ใช่ของคุณดังนั้นเมื่อคุณมีเวลามีเงินก็เชิญมาดูการแสดงนี้ที่ประเทศไทยนะครับประเทศไทยสะอาดและสวยงาม ก็มีคนไทยคนหนึ่งมาตอบครับหลังจากแนบคลิปไปแล้วครับเขาก็ตอบว่า กินของไทยใช้ของไทยทุกอย่างจนเพ้อคิดว่าเป็นของตนเอง ทุกวันนี้เขมรหาตัวเองไม่เจอที่มีอยู่น้อยนิดก็ทิ้งไปไม่รักษาแล้วยังละโมบโลภมากอยากได้ของคนอื่น การแสดงนี้เป็นการแสดงของละครโจหลุยในประเทศไทย เขาไปแสดงทั่วโลกมาหลายปีแล้วถ้าทำตามก็คือก๊อปปี้รู้จักละอายบ้าง หลังจากที่ได้ดูคลิปต่างๆแล้วก็ชาวเขมรก็ตาสว่างครับก็มีเขมรมายอมรับครับเขาก็เขมรคนนี้เขาก็ยอมรับว่าใช่คลิปนี้เป็นการแสดงของประเทศไทย คอมเมนต์แบบเศร้าๆแววตาซึมเศร้าคอมเมนต์แบบแววตาซึมเศร้าแต่ก็มีเขมรคนหนึ่งเขาก็มาคอมเมนต์ครับเขาบอกว่า ตอนสมัยเด็กยุคเก้าสิบผมเรียกว่าอายอง บ้านผมก็มีเขาเล่นกันตั้งแต่ปู่ย่าตายายโน่น อ้าวพูดแบบนี้ได้ไงคนไทยไม่ยอมสิครับคนไทยก็บอกอ้าว แต่นี่คลิปคนไทยแสดงควรเอาคลิปของคนเขมรมาโพสต์มากกว่า ถึงว่าเขมรชอบก๊อปวัฒนธรรมไทยพูดปากเปล่าใครก็พูดได้ คนไทยคนหนึ่งก็มาคอมเมนต์ครับบอกว่าเชิดคนแบบนี้เขาเพิ่งคิดกันขึ้นมาจะมีมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายของคุณได้ไง เขมรคนเมื่อกี้เขาก็มาคอมเมนต์ต่ออีกครับเขาก็บอกว่ายอมรับว่าในคลิปนี้เป็นคลิปของไทยแต่อยากบอกว่าวัฒนธรรมนี้เขมรมีมาตั้งแต่สมัยโบราณและยุคนี้ไม่มีใครเล่นมาเกือบสามสิบปีแล้วตอนผมเป็นเด็กผมก็เคยเห็นปู่ย่าตายายผมเล่น ตอนที่เขาเล่นยังไม่มีกล้องถ่ายวิดีโอเด็กสมัยนี้เลยไม่รู้จักไงคุณเข้าใจไหม เออเขมรเขาบอกว่าเล่นมานาน <laughs> เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะมีแนบประวัติของคนเชิดคนให้ดูนะครับ หลังจากนั้นคนไทยก็เอาคลิปของโจหลุยเมื่อสิบสองปีที่แล้วครับโอ้โหสิบสองปีเลยนะครับมาแปะแล้วก็ตอบทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆคอมเมนต์ที่เขมรมาดีใจอะไรก็แล้วแต่คนไทยเขาก็นั่นแหละครับแปะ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 ไป คอมเมนต์สุดท้ายก็เป็นของคนไทยครับคนไทยคนนี้เขาก็บอกว่าคนโง่มักถูกหลอกดินแดนแห่งการหลอกลวง ประวัติการเชิดหุ่นคน การเชิดหุ่นเป็นมหรสพไทยที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยโบราณเช่นหุ่นกระบอกหุ่นหลวงหุ่นละครเล็กเป็นต้น ซึ่งถือเป็นมรดกด้านศิลปะการแสดงที่ทรงคุณค่า แต่มหรสพต่างๆเหล่านี้หาดูได้ยากและกำลังกลายเป็นอดีตที่คนไทยลืมเลือนจึงมีกลุ่มคนเล็กๆพยายามพัฒนาต่อยอดสิ่งใหม่ด้วยการสร้างสรรค์ศิลปะหุ่นคน การแสดงรูปแบบใหม่ที่เกิดจากการผสมผสานศิลปะหลายแขนงที่นำเสนอรากเหง้าความเป็นไทยอีกทั้งแฝงเอกลักษณ์ของมหรสพไทยโบราณไว้อย่างแยบยลงดงามและประณีต นายสุกฤตาวัฒน์บำรุงพาณิชย์หรือครูจอมหัวหน้าแผนกส่งเสริมและเผยแพร่วัฒนธรรมมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติผู้ให้กำเนิดศิลปะการแสดงหุ่นคนอธิบายว่าการแสดงหุ่นคนถูกจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยตนเป็นผู้ออกแบบและแสดงด้วยตนเองในลักษณะการรำมโนราและมีเพื่อนอีกคนหนึ่งแสดงท่าทางเชิดประกอบอยู่ด้านหลังซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นอย่างมากและได้แสดงหุ่นคนเรื่อยมาในงานต่างๆแม้จะเป็นการแสดงที่สวยงามและแปลกตาแต่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักมากเมื่อมีโอกาสได้เป็นอาจารย์สอนนาฏศิลป์ไทยในชมรมนาฏศิลป์ของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ จึงได้เริ่มถ่ายทอดการแสดงหุ่นคนให้แก่นักศึกษา เมื่อนักศึกษานำไปแสดงในประเพณีรับบัวโยนบัวของจังหวัดสมุทรปราการ และมีภาพปรากฏในโทรทัศน์ทำให้การแสดงหุ่นคนโด่งดังขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ